กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนักเทรดนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง สี่สองศูนย์ เทรดเพื่อชีวิตนะครับผม วันนี้จะเป็นการมาแนะนำเรื่องที่เทรดเดอร์ส่วนน้อย ใช้คำว่าส่วนน้อยครับ พลาดกัน เป็นทริคเล็กๆน้อยๆครับผมที่จุดที่คนส่วนใหญ่อาจจะมองข้ามนะครับผม ผมเคยเห็นคนมาบ่นพลาดบ่อยก็เลยให้ทริคในการสังเกตนิดหน่อยนะครับผมวันนี้ก็คือการกดจบในแท่งกับอะไรนะ การเผื่อเวลา แบบกดจบในแท่งนึงกับกดโอ้โหอีกสิบห้านาทีนู่นกว่าจะจบอ่ะ บางทีกราฟมันเปลี่ยนนะครับ เราต้องดูมันเป็นกลลูกเล่นของโบรกหรือเปล่าหรือก็ไม่ทราบว่าบางทีผมเทรดอยู่เนี่ย ตอนแรกเป็นหนึ่งนาทีนะครับเนี่ย กดไปจบหนึ่งนาที แต่ว่าอยู่ๆมันเปลี่ยนเป็นสิบห้านาทีเฉย อันนี้ก็ต้องฝึกสังเกตบ่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้โดน เดี๋ยวจะหัวร้อนง่ายครับผม วิธีสังเกตหนึ่งก็คือมีอยู่สองจุดนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน วิธีสังเกตแรก นี่ครับ เลือกมาสองคู่เงิน สังเกตเส้นแดงไว้ครับผม ง่ายๆเลย มองเส้นแดงเอาไว้ครับผม สำหรับคนที่เทรดหนึ่งนาทีนะครับ มองเส้นแดงเอาไว้ เส้นแดงถ้าจะกดให้จบในหนึ่งนาทีอะ เส้นแดงมันต้องอยู่ชิดกับแท่งเทียนครับผม เห็นไหมฮะ อ่า แล้วก็สังเกตเวลาตรงนี้ดีๆนะครับ อย่าพลาดนะครับ วันนี้ฝากมาเตือนครับ ไม่อยากให้ใคร อ่า โดนเหมือนผม เหมือนที่ผมโดนบ่อยๆ หรือคนอื่นโดนนะครับ ก็สิ่งแรกเข้ามาต้องเช็คเลย เช็คเส้นแดงกับแท่งเทียนดีๆว่าอยู่ใกล้กันหรือเปล่า สำหรับคนที่เทรดหนึ่งนาทีนะครับผมย้ำนะคนที่เทรดเผื่อเวลาอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาครับ เห็นไหมฮะ กราฟไหนที่จบในหนึ่งนาทีอะ แท่งเทียนมันจะอยู่ชิดเส้นแล้วผมเนี่ย มันจะอยู่ชิดทั้งสอง เห็นไหมครับ จุดทริคสังเกตแรกนะ พอสังเกตที่สองก็คือ นี่ครับผมกดปรับให้เป็นหนึ่งนาทีแล้วครับผมง่ายๆปั๊บ เนี่ยเลื่อนมาจะไม่เจอไอ้พวกข้างล่างที่ไม่ใช่หนึ่งนาทีแล้ว แต่ถ้าเรามาเลือกทั้งหมดเนี้ย บางทีเราเออเลือกคู่เงินมันเพลินเปิดไปเปิดมา งัดไอ้พวกนี้ขึ้นมาด้วยดีครับ โอ้โห สวยเลยเห็นไหม ห้านาทีนุ่น และเส้นปะเนี่ยมันจะจบตามเส้นแดงครับผมกราฟอะ ถ้ายิ่งอยู่ใกล้แท่งเทียนมันก็ยิ่งจบไวใช่ไหมครับ ถ้าอยู่ไกลมันก็จะมาจบประมาณนี้ครับผมแท่งเทียนอะ มันจะมาจบแถวเส้นแดงนะครับผมก็ให้ทริคในการดูว่าเป็นห่วงครับผม <laughs> เห็นคนมาบ่นบ่อยครับผมก็เลยมาทำทริคครับ อ่า และอีกอย่างหนึ่งที่ <laughs> คนไม่น่าพลาดกันนะครับผมก็คือเดโมกับเงินจริงครับ อ่า อันนี้จะเป็นแบบพวกชอบเช็คตลาดนะผมพวกชอบสลับบ่อยๆเงี้ย แบบชอบเล่นเดโมทีเงินจริงทีเงี้ยจะมีปัญหาครับผมก็ฝาก <laughs> อยากฝากเตือนไว้ครับ บางทีแหมวิเคราะห์อย่างดีครับผมนั่งอย่างนานเลย อ่ะกดไปปั๊บ โอ้โห เป็นเดโมเฉย <laughs> อย่างนี้ผมก็เคยโดนนะผมเมื่อก่อนนี้ผมว่าใช้การเช็คตลาดโดย demo แต่นี่ไม่ได้เช็คแล้วผม อ่า เล่นเงินจริงอย่างเดียวว่าโอเคครับผมแล้วก็ สำหรับบางคนที่เช็คก็อ่ะ โดนเงินจริงอีก <laughs> ถ้าเปลี่ยนเป็นเงินจริงครับผม ก็คือจะเช็คตลาดแหละแต่ดันเอาเงินจริงไปเช็คไง <laughs> แล้วมันดันแพ้ด้วยโอ้ อันนี้ก็ฝากไว้ให้ดูดีๆนะครับผมสรุปง่ายๆเลยเปิดกราฟเข้ามาครับเปิดหน้าต่างเข้ามาอย่างแรกเลยที่ต้องดูก็คือ เนี่ยครับผม คู่เงินเปิดเลือกเป็นหนึ่งนาทีนะครับ อ่า อ่าแล้วก็เปิดไปเลือกคู่เงิน อย่างที่สองเช็คเส้นแดงว่าอยู่ใกล้แท่งเทียนไหม อ่าถ้าอยู่ใกล้ก็คือกันพลาดได้ครับผมไม่หัวร้อนแน่นอน ถ้ามันอยู่ใกล้ยังไงมันก็จบภายในหนึ่งแท่งแน่นอนนะผมแต่ถ้าเปิดมาโอ้ ไม่เจออย่างเงี้ยก็โอเค อ่าและอย่างที่สองเช็คเงินจริงกับ demo ครับผม อย่าลืมครับผมนี่เปลี่ยนให้ดี สองสิ่งที่ควรเช็คก่อนนะครับไม่งั้นอาจจะหัวร้อนเอาง่ายๆสามคือจำนวนเงินครับ เนี่ย สมมุติเราใส่ไปหนึ่งร้อยใช่ไหมอ้าวเราลืมอ้าวเปลี่ยนเป็นเงินจริงดีกว่าปั๊บอ่ะเงินจริงมันเป็นหนึ่งเหรียญนะครับผมพอเปลี่ยนมาแล้วเห็นไหม ถ้าสลับไปสลับมาเนี่ยอาจจะงงได้ง่ายอย่าลืมกรอกจำนวนเงินกันดีๆนะครับ เห็นไหมฮะสลับเงินจริงกับ demo เนี่ยมันมีข้อเสียหลายอย่าง <laughs> ก็ฝากกันไว้นะครับเป็น trick เล็กๆน้อยๆครับ ผมโดนมาบ่อยครับเลยไม่อยากให้คนอื่นโดนเหมือนผมครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าแบบกราฟการเจาะลึกแนวครับวันนี้ก็ เป็นห่วงครับมีเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ